สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปส่งท้ายสำหรับนิเคอิบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 25 นะครับ ก็เมื่อเช้าสำหรับขาเจาะต้องขออภัยนะครับ ก็แต้มเดียวบนล่างอีกแล้วนะครับสำหรับขารูดหรือขาเล่นพิกัดก็เด้งบนล่างไปเนาะก็ลุ้นกันต่อบ่ายครับลุ้นกันต่อบ่าย บ่ายผมทำตัวเปิดที่ลบครับ52089ครับ52089ก่อนที่จะดูตัวเปิดบ่ายผมเล็งไว้8998ครับเล็งไว้8998ชนกับตัวเปิดบ่ายตอนแรกว่าจะหลบไม่หลบละผมว่าผมชอบ8998ครับ8998ตามตารางคู่กับอะไรลองไปจับดูเอานะครับยกตัวอย่างเช่น8920 9811ครับเนาะบ่ายนี้ชอบ9ครับวิ่งบนรุ่นล่าง9ครับท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับและถ้ามีโฆษณาครับดูให้ด้วยครับถูกใจเลขตามแล้วกันนะครับเด่นสุด9ครับผม9อะไรดี5950ครับจับที่ลบนะครับ5950 5059ลบหุ้นลบ0อาจจะขึ้นบนได้นะครับ7930ครับเลขเหลือจากตัวเปิดบ่ายและตัวเปิดเช้าเลขเหลือทั้งหมดของวันนี้ขาดตัวเดียวคือ3นะครับใครมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดดูนะ8920ครับแล้วก็74กันไป1บาทครับ7447นะครับกันไปตัวละ1บาท100มัด0ครับ100มัด0 3ตัวครับ047 059 005 055 079 089 003 033 020 022ครับสำหรับนิเคอิบ่ายได้แนวนี้ครับได้แนวนี้และอย่าลืมนะครับจับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกก็เบานิสครับขึ้นบวกก็เบานิสแล้วกันก็สำหรับเด่นที่ผมเฉลี่ยดูแล้วมันก็ยังมา 50% นะสำคัญคือเจาะยังไม่ค่อยแม่นครับก็แต้มเดียวตลอดนะแต้มเดียวตลอดไม่รู้เป็นโรคอะไรแต้มเดียวบนล่างอยู่นี่เลยครับก็ยังไงบ่ายนี้ขอให้รับทราบครับขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับก็สำหรับขออธิบายดาวโจนส์นะดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เขาขึ้นที่ตารางว่าไอ้ที่ตลาดนะว่าปิดตลาดเร็วซึ่งตัวเปิดอาจจะวิ่งครับซึ่งตัวเปิดอาจจะวิ่งตามปกติแต่หุ้นน่ะจะปิดตลาดเร็วซึ่งจะมีปัญหากับเว็บที่รับแทงครับบางเว็บรับผลที่ปิดในขณะนั้นแต่ส่วนมากเขาไม่รับครับซึ่งวันนี้ใครเล่นดาวโจนส์ <laughs> ระวังจะเสียความรู้สึกครับเพราะว่ามันปิดตลาดก่อนผลเลยไม่ออกนะครับบางคนยังไงมันปิดก่อนมันปิดตลาดก่อนอยู่แล้วไงนะเข้าใจตรงกันนะซึ่ง แต่ก่อนมีเว็บเดียวที่รับคือ 4579 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนั้นทุกเว็บไม่รับหมดเหมือนหัวหมอแต่ที่จริงคือเขาปิดตลาดเร็วเขาเลยไม่รับแต่บางคนอาจจะตกใจเอ๊ะทำไมหุ้นวิ่งนะครับคืนนี้อาจจะวางนะครับอาจจะวางแต่วางไปก็เท่านั้นแน่เพราะว่าไม่ได้ตังค์นะครับไม่ได้ตังค์ไม่ได้เสียตังค์แน่ โอเคครับเข้าใจตรงกันนะ